เราก็ดูหน้า Analyze ก็ได้ดูได้ทุกเซ็นเซอร์เลยเวลาเรา real time จูนใช่ปะล่ะเราก็ลองเหยียบดูเลย
อ่ะพี่อัดวันนี้เรามา ทำคลิปอะไรเลยพี่
ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมครับรถ mu-x 1.9 isuzu mu-x ออกมาใหม่นะติดกล่องกับผมไปก็ คือเอางี้ลูกค้าไปอุด EGR มา
อ่ะ
เขาก็อยากให้มาตรวจเช็คเขาบอกว่ารู้สึกว่ามันอืดแต่โดยความเป็นจริงนะที่ผมเคย test อ่ะมันไม่มีผลอะไร นะครับแต่คราวนี้ นี่คือบริการหลังการขายถ้าลูกค้าอยากให้ตรวจเช็คอยากให้ลองปรับจูนให้เพิ่มอีกหน่อย
อ่า
ก็เดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับ
เพราะว่าของเรามัน real time มันดูได้ตลอดถูกไหม พี่
real time ดูได้ตลอดแล้วก็เช็คได้ทุกอย่าง
อ่าไหนๆไปดูเลยเขาเขา
นะหน้าตาเครื่องเหมือนเดิม
อ่า
นะครับ เดี๋ยวเราออกไปจูนดูดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคปา
นะครับ อย่ารอช้า นะครับลูกค้าเยอะที่ ECU อ่ะตอนนี้ ไปลุยเลย
ขั้นตอนในการเช็คเราต้องทำอะไรบ้างอะพี่
ก็เดี๋ยวเปิดโปรแกรมจูนดูแล้วก็ก่อนที่จะปรับจูนเนี่ยออกไปวิ่งดูก่อนเดิมๆว่า
อืม
รถที่เราจูนไว้ให้เนี่ยลูกค้า ไม่หมายถึงว่าอาการเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ลูกค้าอยากได้เพิ่มเอาง่ายๆเขาบอกอยากได้ความเร็วช่วง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะก็คือว่า ให้มันอัตราเร่งติดตีนมากขึ้น
อ่า
เราก็ออกไปเช็คนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะ
อืม
ไม่มีปัญหาลูกค้าอยากได้ก็ต้องปรับจูนให้เขาดิ
อ่าใช่เราไม่ใช่แต่รับติดตั้งกล่องอย่างเดียวนะคือถ้ามีปัญหาอะไรก็คือก็
ใช่
โทรเข้ามาได้เลยนะ
อย่างเมื่อกี้ก่อนคันนี้เนี่ย
อืม
ลูกค้าไปเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนเทอร์โบมา แล้วร้านหัวฉีดเขาก็ปรับจูนมาให้แล้วแต่รถมันวิ่งแล้วมีอาการกระเด้ากระตุก ก็เราก็ปรับจูนแก้ไขให้ลูกค้าก็ happy กลับบ้านไป
อืม
นะครับเหมือน 1.9 เมื่อกี้ที่ออกไปกันเอง
แต่ไม่ถ่ายไม่ทันอ่ะหยิบกล้องไม่ทัน
ลูกค้า บอกควันท่วมเลยอะไรเงี้ยอ่ะเราก็มาปรับจูนให้มันพอดี
อืม
นะครับรถก็วิ่ง smooth ลูกค้าก็ชอบ
อืม
ก็อย่างที่เหน่งถามไม่เหน่งถามเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ECU Shop อ่ะไม่ได้รับติดตั้งกล่องอย่างเดียวแก้ปัญหาให้ลูกค้าด้วยรถลูกค้ามีปัญหามาจากที่อื่นเราก็พร้อมดูแลให้ลูกค้า
อ่า ถ้าใส่สินค้าเราอะเราแก้ให้หมดแหละ
แก้ให้หมด
เออ
นะ
ถ้ามีปัญหาอะไรคืออยากให้โทรมาคุยก่อนนะ
โทรมาคุยโทรมาปรึกษาได้นะเบอร์
เออ
call center มีนะครับในคลิปก็เห็น
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมใส่ belt ก่อน
เราก็ดูหน้า Analyze ก็ได้ดูได้ทุกเซ็นเซอร์เลยเวลาเรา real time จูนใช่ปะล่ะเราก็ลองเหยียบดูเลย อ่ะเดี๋ยว อันเนี้ยอีกสิ่งหนึ่งเลย มันชอบมีคำถามมาเนาะตั้งลูกค้าถามในคอมเมนต์มาว่า
อ่า
คุณติดกล่องไว้เนี่ยแม่งมีควันเปล่า
อ่า
มีควันจริงเปล่าอ้าวเน่งถ่ายด้านหลังดีกว่าวันนี้ให้ดูเลย
อ่ะโอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวเหยียบเต็มคันเร่งให้ดู โอ้ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วถ้าคนจูนควันท่วมนี่แม่งด้านหลังนี่แม่ง background แม่งดำปีเลยนะ
อ่ะ
อ่ะดู
ไปพี่วิ่งเลย
อ่ะมีควันไหมนี่เต็มคันเร่งนะ
อ่า
มีไหมอ่ะ ไม่มีควัน ดูดิ
อ่า
ขนาดมองกระจกข้างยังไม่มีควันเลย แล้วอัตราเร่งมันก็วิ่งดีจริงแต่คันเร่งปุ๊บมันติดเท้า
อืม
ปุ๊บลูกค้าก็ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันครับดีเซลอ่ะบอกตรงว่าติดตั้งกล่องเข้าไปนะ ถามว่าทำไมติดน้ำมันประหยัดมันสวนทางกับเบนซินครับเมื่อ เราติดตั้งกล่องเข้าไปเพิ่มแรงดันความเร็วยกหัวฉีดปลดล็อก boost อะไรเข้าไปปรับจูนให้เหมาะสมกับการใช้งาน
อ่า
ไม่มีควันแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
เพราะมันไม่ได้ไปถมทิ้งอะถูกไหมพี่
ใช่เราไม่ได้ไปจูนโอ้โหควันท่วมสร้างมลพิษไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
จูนให้พอดีกับการใช้งานรถบ้านคือรถบ้านรถแข่งก็คือรถแข่ง
อ่า
นะประมาณนี้
แล้วนี่ที่แก้ปัญหาให้เขานี่คือยังไงบ้างล่ะพี่
เอาง่ายๆ ลูกค้าเริ่มขับชินดีกว่า
อ่า
เขารู้สึกว่า อยากได้เพิ่มอ่ะ อยากได้เพิ่มเราก็จูนเพิ่มให้อีกนิดหน่อยพอ
อันนี้ได้จูนเพิ่มป่ะ
เดี๋ยวจูนเพิ่มเมื่อกี้เช็คแล้วเนี่ยหน้า analyze มันก็แจ้งหมดแล้วว่าแรงดันเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ
เนี่ยแรงดันมันโอเคหมดแล้วเราก็ปรับจูนยกหัวฉีดเพิ่มอีกนิดนึง
อ่า
นะครับก็น่าจะสนุกมากขึ้นละการขับ อยากให้ปรับจูนอยากให้ตรวจเช็คอยากปรึกษาหรือไม่เกี่ยวกับกล่องเอาง่ายๆอยากเพิ่มสมรรถนะตรงนู้นตรงนี้อยากแต่งตรงนี้อยากเปลี่ยนเทอร์โบอยากโทรมาได้เราแนะนำให้ได้ครับ
อืม อืมก็โทรมาเหอะ อืมโทรมาถามเออไม่คิดตังค์ด้วย
ตรงนี้ไม่คิดตังค์วันนี้เสียงอาจจะดังนะไม่ได้โวยวายนะ
เสียงเสียงท่อเสียงข้างนอกมันดัง
โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วไป
เอ้ยเนี่ยเร็วเร็วจัดเลย
เร็วเนี่ยดูดิจูนยกหัวฉีดแล้วพวกนี้นะครับจูนนะ
กล้องมันโฟกัสไม่เข้าแต่ไม่เป็นไรก็ได้
แรงดันความเร็วอะไรพวกนี้นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวออกไปวิ่งดูต่อ
ดึงจัด พี่ลองเดี๋ยวขึ้นสะพานลองปิดกล่องให้ดูได้ป่ะแล้ววัดเลยอะว่าแบบ
ได้
อ๋อคือปิดอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
นะดูก่อนปิดกล่อง
อ่า
ข้อดีของกล่อง ECU Shop คือสามารถเปิดปิดกล่องได้นะครับไม่ต้องว่าอิงว่ารุ่นไหนนะเปิดปิดกล่องได้เพื่อให้ลูกค้าสามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็สามารถทำให้รถเป็นเดิมๆได้ถ้าคุณอยากขับเดิม
เปิดปิดได้ อืม คือไม่ไปยุ่งกับกล่องเดิมรถอ่ะ
อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวลอง feeling ก่อนการขับเดิมๆอ่ะเหน่งเมื่อกี้เหน่งนั่งอ่ะเหน่งจะรู้ว่าเป็นไง
เออเนี่ยก็เรื่อยๆเรื่อยๆเออ
เนี่ยเต็มคันเร่งนะเนี่ย อันนี้คือโหมดปิดกล่อง
อืม
มันจะขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้แย่แต่คือมันเชื่อยอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าใช่ อ่าลองเปิดได้ไหม
ลองเปิดกล่อง กดแล้วนะเปิดกล่องนะ
อ่า
เสียงเครื่องไหนดูดิเปลี่ยนเลยนะ
เออ เสียงเครื่องเปลี่ยนเลย เร่งเร็วขึ้น ให้ดูควันด้วยเอา
ดูลองดูได้เลยมีปะล่ะควันนะ
เออ
ไม่มีเลยให้มองกระจกข้างก็ได้ สำหรับพวกลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจเรื่องการปรับจูนแล้วก็หรือรถที่ติดไปแล้วอยากให้ปรับจูนเพิ่มสมรรถนะ
อืม
นี่ก็ใกล้ช่วงปีใหม่เนาะ
ใช่
ก็โทรเข้ามาเลยเบอร์ 0818273881 นะครับเบอร์ ECU Shop Call Center
ได้
ผมฝากนิดนึงนะตอนนี้นอกจาก Facebook และ YouTube ของ ECU Shop Official เนี่ยฝากเข้าไปดู TikTok ด้วย
อ่าก็
มีคลิปแบบโอ้โหรถเยอะแยะมากมาย
อืม
ก็อยากให้เข้าไปติดตามกันนะครับ
ได้ครับ
อ่ะไปแล้วครับ
ครับผม